สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่อง MiNa ซ่าเอาล่ะคลิปนี้ผม intro ให้ก่อนละกันนะครับส่วนคลิปถัดไปผมทำให้ดูเลยนะเกี่ยวกับเสื้อและ mod พิเศษต่างๆนะครับ เอาล่ะสิ่งที่ผมจะทำนะท่านผู้ชมถ้าตามทันก็จะดูดีมากเลยนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำนะครับในการทำเสื้อในแต่ละครั้งที่เราจะใช้นะครับเสื้อของผมนะครับขิงไว้ก่อนดีกว่าเอาขิงไว้ก่อนดีกว่านะครับก็คือบางคนเนี่ยเฮ้ยไม่มั่นใจเสื้อตัวแรกนะครับที่ผมใช้นะครับเริ่มต้นลีกเลยนะครับ ก็คือเสื้อตัวนี้นะครับ10% ได้ Frenzy Charge นะครับเพิ่ม1สาบศัตรูที่อยู่ใกล้ตาบอดและโจมตี critical เป็น attack นี่คือเสื้อตัวแรกนะครับเสื้อตัว2ที่ผมทำเล่นนะครับ เป็นของ Hunter Warlord นะครับอิทธิพลคู่กันนะครับ skill ที่ใช้คือบวก1เลยนะครับบวก1 gem นะครับลด mana 15เพราะผมอยากเล่นไซโคนเอาไว้ปั่นชิวๆนะครับแล้วก็เพิ่ม1สาบ แล้วก็โอกาสคีเป็น attack นี่ยังไม่พอนะครับผมจะทำเสื้ออีก2ตัวนะครับแต่ว่าในคลิปหน้าผมจะทำเสื้อ1ตัวให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ เสื้อที่ผมใช้ตอนนี้นะครับเพิ่งทำเสร็จมาเรียบร้อยนะครับ craft สดๆเรียบร้อยเมื่อตะกี้เลยนะครับแล้วก็อัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูทุกขั้นตอนเลยนะครับพลังชีวิตนะครับได้รับ มีโอกาส 15% ที่ได้รับ power charge นะครับเมื่อเป็น critical เพิ่มพื้นที่ส่งผลอีกนะครับเราก็ยังมีโอกาส critical นี่คือสุดยอดของมาเวนโอบนะครับที่เพิ่มจาก 1.5 เป็น 2% ให้นะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับ ศัตรูที่อยู่ใกล้เนี่ยระเบิดตุ้มตามเลยนะครับตุ้มเลยนะ 5% เท่า ของพวกมันไปยังกายภาพด้วยนะครับฉะนั้นเลือดจะมีทั้งหมด2แถว แอคที่เหลือ attack หมดเลยนะครับ มี attack 4แถวแล้วก็เพิ่มพื้นที่และ suffix ผมยังเหลือ1แถวด้วยเห็นไหมครับท่านผู้ชม suffix ยังเหลือ1แถวผมจะทำพิเศษให้นะครับเป็น คือตอนนี้ถุงมือผมเนี่ยนะครับใช้แบบนี้นะครับมี Cooling Strike แล้วก็มีทุกอย่างเนี่ยครบแล้วนะครับความไวกายทุกอย่าง Cooling ครบหมดแต่ด้วยความว่ามันไม่มีสาบฉะนั้นผมจะไม่ทำสาบดีไหมนะครับจะเป็น อักชาติเข้าไปนะครับเช่นสายฟ้าน้ำแข็งไฟอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับในความคิดผมคือแล้วแต่ใครก็ไม่รู้แหละแต่ผมใช้แบบนี้เพราะว่าผมไม่ได้เพิ่มสาบแต่อย่างใดเลยนะครับสาบเดียวล้วนๆก็คือ ในคลิปเนี่ยผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับไอเสื้อตัวนี้นะ จากที่มีแค่3ลิงก์เป็น6ลิงก์แล้ว6ลิงก์เป็น6รูขาวโดยไม่ติด corrupt เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาทำ2 op ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็คือใช้ กองฟ้าเนี่ยสุ่มนะครับเอาแค่เลือดนะครับแล้วมันโผล่ อะไรเนี่ยเราค่อยตัดนะครับแล้วมาใช้โต๊ะ craft สวนแบบนี้นั่นเองนะครับนี่คือประเด็นสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปต่อไว้ให้ละกันนะครับท่านผู้ชมจะได้แบบเอ้ยดูแล้ว ทำตามได้นะครับจะได้แบบสบายใจด้วยแล้วก็ดูด้วยนะครับท่านผู้ชมต้องศึกษาก่อนนะ ไอ้โต๊ะ craft สวนของเราเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับนี่ของผมเนี่ยมีทั้งลบและเพิ่มหมดเพราะว่าผมต้องทำเสื้อเนาะนะครับฉะนั้นมันจะ ค่อนข้างที่จะไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมเลยเอาง่ายๆนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย สมาชิกกิลด์ทั้งนั้นเลยนะครับว่ามี remove ไหมแค่นั้นเองนะครับมี add ไหมแค่นั้นนะครับสำหรับผู้เล่นที่จะทำแบบนี้ได้นะครับหนึ่งเลย คุณต้องมีทุนทรัพย์ก่อนนะครับเสื้อตัวนี้ผมทำไปทั้งหมด เบ็ดเสร็จเลยนะ10 EX กับอีก 34C ครับในคลิปนะมีบอกไว้หมดเลยนะครับ10 EX กับอีก 34C แค่นั้นเองนะครับส่วนเสื้อเนี่ยผม drop มาทั้ง2 op ผมเลยใช้เป็น Awaken Orb นะครับ ใช้ Awaken Orb ทำนะครับ Awaken Orb คือเอาเสื้อ2อิทธิพลเนี่ยรวมกันเป็น1นะครับฉะนั้น มันก็เลยไม่ต้องไปซื้อนะครับเราตีได้พอดีโอเค เข้าการ craft สวนก่อนนะครับ craft สวนท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะ mod ไหนคือ mod อิทธิพลและ mod ไหนคือ mod เวท mod ไหนคือ mod โจมตีท่านผู้ชมกด Attack ขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเพราะในคลิปที่ผมทำผมไม่ได้พูดแม้แต่อย่างเดียวเลยนะครับคือทำอย่างเดียวแล้วก็ใช้ Discord พูดกับน้องในกิลด์เฉยๆนะครับเอาล่ะ mod อิทธิพลคือ mod อะไรบ้างนะครับก็คือมีโอกาส 15% ได้ power charge นั่นของ Crusader นะครับก็คือตายตัวเลยนะครับและ Crusader มีอีก op หนึ่งนะครับก็คือเพิ่มพื้นที่ส่งผลและศัตรูระเบิดด้วยนั่นคือการบังคับ op ออก2นะครับของ Hunter ออกนะครับออกแค่1เท่านั้นเองนะ มีโอกาสโจมตีติด critical และใช้ Maven Orb นี่คือประเด็นสำคัญนะครับว่า Maven Orb เพิ่ม tier Attack ของ mod อิทธิพลได้อีก นี่คือประเด็นสำคัญนะครับฉะนั้นเสื้อที่ผมใช้ ไอตอนที่ผมทำณตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ มันอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ยบอกเลยนะครับว่า อยากทำแบบผมแบบให้เป็นเนี่ยเดี๋ยวคลิปที่ผมจะลงตอนทำเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยดูไว้เลยนะ แล้วตั้งใจดูในทีละออฟเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้พูดนะครับผมมาพูดคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจก่อนละกันนะครับอันไหน mod เวทอันไหน mod โจมตีอันไหน mod อิทธิพลจากอิทธิพลนั้นๆเช่น Hunter ที่ผมถ้าผมจะสุ่มนะครับผมเอาที่คาบลบเลือดออกนะครับผมเป็นอักเลือดแทนอักเลือดก็คือการเพิ่มเลือด1บรรทัดแต่ว่า โอกาส 70% นะครับย้ำอีกครั้งนะครับตามไม่ทันนะ ถ้าตามทันท่านผู้ชมจะทำเป็นทันทีนะครับ 70% มันจะเพิ่มเลือดเป็นหน่วยให้กับเราและเพิ่มค่าเกราะ 30% คือการเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราฉะนั้น คุณต้องมี อักเลือดเนี่ยนะครับอย่างน้อย3คน แล้วอีก3คนคือ remove นะ remove ค่าป้องกันนั่นเองนะครับฉะนั้นเพราะอะไรนะรู้ไหมครับเพราะว่ามันเพิ่มเกราะเกราะก็คือค่าป้องกันฉะนั้น มันต้องมีอักและ remove พร้อมกันนะครับฉะนั้นเราเนี่ยคราฟสวนมีไม่ถึงแน่นอนครับเพราะเราจะเก็บ mod อื่นไว้ด้วยนะครับ mod อื่นที่เราไว้ทำเนี่ยอย่างเช่น mod ลบ ที่ไม่ใช่พลังชีวิตออกนะครับแล้วก็ใส่ mod พลังชีวิตเข้าไปแทนแบบนี้มันจะลบสุ่มลบ mod อื่นเลยนะครับแล้วเพิ่มพลังชีวิตเข้าไปแทนซึ่ง มันต้องมีทั้ง เพิ่มและมีทั้งลบแบบนี้คู่กันฉะนั้นคนในกิลด์เราเนี่ยประเด็นสำคัญเลยนะครับว่าคุณต้องมี การันตีอย่างน้อย1คน ทั้งเพิ่มและลบแบบนี้มันจะไวมากนะครับส่วนช่องเทรดไทยนะครับ เนี่ยช่องเทรดช่องแลกเปลี่ยนเนี่ย ผมไม่มั่นใจนะครับย้ำอีกครั้งว่าผมไม่มั่นใจเลยนะเพราะว่า เขาไม่ค่อยได้มัดจำกันเอาง่ายๆนะครับส่วนมากผมไป TFT ซะมากกว่านะครับคือไปหาต่างชาติเลยนะครับเขาจะมัดจำไว้ให้นะครับเขาจะตีราคามาให้เลยว่าเอ้ยเสื้อตัวนี้ตอนนี้ราคาอยู่เท่านี้นะเขามัดจำไว้ให้ก่อนนะครับแล้วเขาก็จะไปลบออฟให้ปุ๊บเราก็จ่ายเขาแบบนี้นะครับมันจะ work มากส่วนเทรดไทยเนี่ยนะครับมีข่าวคามุยกันหรือว่าขโมยกัน พอเดียวปุ๊บหายปั๊บอะไรแบบนี้มันส่วนมากผมก็เลยไม่ไว้ใจนะครับก็เลย วัดใจ มั่นใจคนในกิลก่อนนะครับแล้วก็ไป TFT ส่วนเทรดไทยเนี่ยผมไม่เอาเลยนะครับ ไม่อยากจะไปนั่งแจ้ง GGG ว่าเฮ้ยบินแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะของผมเนี่ยไม่ได้แบบบูลลี่เทรดไทยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า กระแสแม่งแรงเหลือเกินนะครับผมก็ไม่กล้าเหมือนกันนะครับ ถ้าใครกล้าก็พิมพ์มาครับพี่ครับผมโดนแล้วครับอะไรแบบนี้นะครับส่งมาให้หน่อยละกันนะครับเอาล่ะ คลิปหน้า ท่านผู้ชมตั้งตาดูให้ดีนะครับว่าผมเริ่มทำจากขั้นตอนแรกเสื้อเปล่าๆเลยมันเป็นยังไงนะครับแล้วจบแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ